เฮียเอาดีอันนี้คือกูคนเดียวเลยเหรอกูโดนเทศนามหาชาติปะเนี่ย <coughs> ครับพี่
แป๊บนึงครับ
โอ้สวยกูสวย อันนี้กูสวยไหมคนดูฮะ กูได้แคปบีไปแล้ว สวยไหมนี่คนดู เฮียพี่พี่กูดูดไอ้นั่น
หรอ อันนี้พี่แบบถามแบบเราตรงๆเลยนะ
ครับพี่ ครับ
เราจริงจังอะแก๊งไหมเนี่ย
ทำอะไรมันไม่มีอะไรทำไงพี่ช่วงเนี้ยผมก็หาของมาส่ง
ทำไมมันมันทำไมมันจะไม่มีมันมี
ทำอะไรพี่จะให้ผมทำอะไรอ่ะ
เขาก็ทำกันทั่วไปอ่ะแต่เราแบบ มาบ้างเหม่อบ้างเมื่อวานเนี่ยเขาทำอะไรเรารู้ไหมเนี่ย
อยู่ผมก็อยู่ที่ไปไอ้ทำเอดีผมก็อยู่ ผมทำกับข้าวเออผมไปทำข้าวกินเฉยๆพี่ผมทำไปสี่รอบแล้วเมื่อวานอะ
อยู่เหรอ ชัวร์เหรอ
ชัวร์ถามบัสดิ ก็บัสเป็นคนแจกเงินให้ผมตลอดอะ
แต่บัสไม่ตอแหลพี่นะ
อ้าว ผมก็บอกบัสว่าเออเดี๋ยวผมมาหนึ่งผมก็ตัวยืน
อย่าโกหกพี่พี่พี่ไม่ชอบคนโกหกนะพี่บอกก่อนนะ
เออก็ถามมันดิก็ถามมันดิถามมันผมนั่งทำอยู่ตั้งหลายรอบ ผมก็บอกบัสว่าเออผมเอาบอกป้าเอาป้าตัวยืนตรงนี้นะเดี๋ยวมาหนึ่ง
เรียกไอ้บัสมาดิงั้นอ่ะกูอยากรู้เหมือนกัน
อืมเรียกมาดิเรียกมาดิ เรียกให้ผมเรียกให้ผมตามให้
เรียกเลย
ตามให้ตามให้ พี่ก็เจอผมบ่อยอยู่นี่ไอ้ดอบลูกเที่ยงลูกสี่โมงผมก็เข้ามาเล่นอยู่นี่พี่ต๊อด
ไม่ครับ
เออรอรอพี่ต๊อดมา
เอาขอข้าวหน่อย
เลข
สไตล์สี่ห้าสาม
หวยกดแดกเองอีก
ใช่เหรอ
อ่ะ
มั่วไอ้บัสมึงอย่าตอแหลกูนะ
ครับพี่
ไอ้ เมื่อวานเนี้ยมันมันมันได้ช่วยเพื่อนทำปะ
เอ ดีอ่ะ
ป้าเหรออ๋อมีมีช่วยพี่ช่วยแต่ว่ามันเป็นรอบรอบที่เท่าไหร่นะรอบที่สี่มั้ง
รอบสี่
ป้าบอกว่าเออเดี๋ยวมานะไปเข้าห้องน้ำห้านาทีแล้วก็ไม่ไม่รู้ไปไหน
ควยกลับมาตังหายสามแสนด้วยไอ้เฮีย
อันนี้อันนี้ อันนี้หายสามแสนไม่รู้อันนี้เรื่องนี้ไม่รู้เลย
ตังในตัวอยู่สี่แสนกว่าไม่เหลืออยู่แสนเดียว
ใช่เหรอ
ใช่
มันมันตั้งแต่แคปเหลือเจ็ดร้อยนะตั้งแต่แคปเหลือเจ็ดร้อย
เรื่องเงินหายผมไม่รู้
เออผมทำไปสี่รอบอะพี่พี่ไป
มึงยืนเหม่อแบบโคตรนานเลย
ใช่สี่รอบแล้วพี่สี่รอบสาระสาระ
เช็คดูได้เลยพี่ไปเช็คดูได้เลย
สี่รอบ
บัสจะโกหกพี่นะกูรู้นะกูรู้นะ
ไม่โกหกผม
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
ครับพี่ผมผมสาบานพี่ผมสาบานผมผมอันนี้จริงๆไม่โกหก
มันกดมันกดให้เงินผมจนไม่ต้องบอกเลขอะเออนั่นแหละกูถึงบอกไอ้เหี้ยกูช่วงนี้กูไม่รู้จะทำอะไรเว้ยพอกูขึ้น stream มันก็มานั่งจับผิดกูไอ้ควาย เหี้ยกูไม่ใช่ทาสนะเว้ย
ทำสามสี่รอบใช่ไหม
ใช่
แล้วป้าก็บอกว่าเหมือนห้านาทีแล้วป้าก็หาย
ใช่ก็นั่งนั่งอยู่กับไอ้ดุกดิกกับนั่งกับไอ้เขือเนี่ยวนๆสลับกันไปในฟูเรีย แล้วรอบสุดท้ายเหี้ยเขือนั่งกับไอ้ดุกดิกสองคนรถกู
รู้รู้ป่ะเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราจะเช็คชื่อหรือ airdrop อะไรเราจะเหม่อตลอดอะเป็นอะไรช่วงเนี้ย แบบไม่อยากเล่นแก๊งแล้วหรอหรือว่าไง
มันไม่มันไม่รู้ว่าไม่ผมไม่รู้จะทำอะไรเฉยๆพี่ช่วงเนี้ย
บอกบอกพี่ได้ตรงๆเลยนะ
จริงครับพี่ต๊อดผมว่าอันนี้พี่ต้องคุยนะ
ไม่นี่กูกูหมายถึงพวกมึงเนี่ยเวลากูขึ้น stream มามันชอบบ่นกูเนี่ยหรอปะกูก็แค่นั่งเล่นเกมอื่นเฉยๆหมายถึงแชทที่มันชอบลำเนี่ยกูไม่เข้าใจเหี้ย
เนี่ยเราแบบบัสบัสก็ยังโกหกช่วย ช่วยน้องมันอยู่เลยอะ
โกหกเหรอพี่
พี่พี่ก็งง
ไม่มีไม่มีไม่มีโกหกหรอก
โกหกเหรอ
ไม่แล้ว <coughs> เมื่อวานเนี้ยมึงยืนเหม่อจนเพื่อนเขาเช็คชื่ออีกรอบมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
ก็รู้ก็พอตังค์ผมหายไปผมก็ก็ไปได้ไงพี่แต่คือถ้าถ้าทำอ่ะทำทำไมจะไม่ทำอ่ะพี่
airdrop บางทีก็เข้ามาเหม่อ
ไม่มีอะไอ้ดอบไอ้ดอบ
ประมาณหนึ่งนาทีค่อยมาเล่น
ไม่มีพี่ไอ้ดอบไม่เหม่อนะ
ใช่เหรอบัสมีไหม
มีครับ
เหม่อตอนไหนอะ
เขื่อมีไหม
ตอนเล่นอะไม่มีนะ ก็จังหวะรอ
ไม่ก็อาจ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 เหมือนกับว่าตอนที่ผมตามไงที่พี่ตอนให้ตามแล้วผมโทรตามป้า
ไอ้เราเขาเรียกอ๋อ
แต่ป้าบอกเออแป๊บนึงป้าเข้าน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จบโลส้นตีนเนี่ยไอ้เหี้ยของกูมหาศาลเนี่ยสัตว์
แต่นั่นแหละมันมันมีคนมาเล่นไงแล้วพี่ตอนก็ให้ตามผมก็เลยตาม
กูโดนจบโลไปทีกูจะให้กูจบอีกแล้วเหรอ
แต่ป้าไปเข้าห้องน้ำนี่ใช่ไหม
ไอพี่อยากรู้เฉยๆว่าแบบเราจริงจังกับแก๊งไหมหรือว่ากลับมาแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอ่ะ
ผมแค่ไม่รู้จะทำอะไรเฉยๆพี่ต๊อดช่วงเนี้ยผมก็หาของหาอะไรไว้ส่งแล้วจบแคปก็จบอยู่ทุกวันเนี่ยแหละ
มันมันมันไม่เกี่ยวดิมันมันมันมีอะไรทำตั้งเยอะน้องชายในเมืองอ่ะถูกปะ อย่าพูดคำนี้กับพี่เลยว่าไม่มันว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะ
เออแต่แต่ถ้าเกิดพูดจริงกูกูกูไม่รู้ทำอะไรจริงๆตอนเนี้ยรอให้แกให้แกพูดไปละดีแล้ว
ไม่เราไม่สังเกตตัวเราเองหรอเราเรากลับมาเราเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ
ก็ก็สังเกตสังเกตอยู่พี่สังเกตอยู่ครับเข้าใจอยู่พี่ คือพอพอช่วงเนี้ยมันมันเป็นช่วงส่งของเนี้ยผมพอผมไม่ทำอะไรผมก็ก็ขึ้นโกน้อยลงด้วยเอาจริงๆอะทุกวันเนี้ย เพราะว่าจกแคปจกปูนจกอะไรเงี้ยผม
ถามไม่เขือเขือ
ตำรวจตำรวจไม่ไล่อะตำรวจไม่ไล่อะ
เอาพี่ไม่ฟังไม่เกี่ยวอันนี้เขาอ้าง
ไม่รู้จะทำอะไรอะ
เขือ
ครับพี่
แต่ก่อนในหมึก stream ทุกวันปะ
ถ้าถ้าผมพูดตามความเป็นจริงแล้วพี่พี่หมึกมันก็ก็ก็ดูเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปจริงๆนะ
ก่อนจะมีคนชื่อมันม่วงอ่ะ
แม่งเรียกกูพี่หมึกอีกละไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรียกหมึกเดี๋ยวเรียกพี่หมึกเหี้ย
อ่ะหมึกก็ดูเปลี่ยนไปจริงๆอ่ะถ้าแบบพูดตามหลักความเป็นจริงเลยอะ
จริงเขื่อเพื่อนกูก็คิดอย่างนั้นแหละปกติป้าน่าจะ stream ทุกวันไงแล้วก็ ทำอะไรหลายอย่างในเมืองอ่ะ
อันอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยถ้าเอาแบบตามที่คิดจริงๆคิดว่าเปลี่ยนไปจริงๆนะ
ไม่พี่พี่ก็เคยบอกเราเราไม่ใช่หรอหลังโกอ่ะ เองก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าว่าแก๊งมัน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 ต้องรีบขนาดไหนแบบ อาจจะไม่ได้รีบมากอ่ะแต่มันต้องพร้อมตลอดอ่ะ
เข้าใจพี่
แบบ
เฮ้ยกูโดนลุมละตอนเนี้ย
พอเข้าเมืองมาบ้างแวบบ้างหายบ้างเหม่อบ้าง
แต่แรกเขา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 ก็พูดตามความจริงอะ
มาแค่ตอน stream อะไรอย่างเงี้ย พอตอน stream ก็แค่มามา stream พอแล้วๆไปแล้วก็ พอหมดประโยชน์แล้วไม่มีอะไรแล้วก็ออก ถูกไหม
ก็ก็ก็ถูกพี่ตอนนี้ก็เป็นงั้นจริง
เราก็เคยบอกพี่แล้วหรอไม่ไม่ใช่หรอว่าแบบเออผมจะจะปรับตัวใหม่จะทำใหม่จะเป็นคนใหม่กลับมาพี่ก็บอกแล้วว่าเออเราไม่เหมือนเดิมนะ เรารู้ตัวบ้างไหมเราบอกเราก็รู้ ถูกไหม
ๆครับพี่ เฮ้ยกู โอ้ยเหี้ยเป็นความรู้สึกที่
จริงๆว่ามันมันมันไม่ได้แค่พี่อ่ะคนดูบางทีเขาก็แบบรอเองมา stream อย่างเงี้ย เอาจริงๆนะเพื่อเผื่อคนดูด้วยแล้วบางทีเราเราก็ไม่มาเลยวันนั้นก็ไม่มีก็ไม่มีแบบไม่มาไม่เจอเลยอ่ะถึงมาก็มาเหม่อ พอไม่ได้ stream ปุ๊บก็มาเหม่อ เองก็บอกว่าไม่มีอะไรทำ พี่พี่ว่ามัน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 ไม่ใช่อ่ะ
คุยพวกมึงดูชอบใจกันเนาะไอ้เหี้ยเออเอาเอาก็แกแกก็พูดถูกแกก็พูดถูก
อันเนี้ยพี่ไม่ได้แบบว่าอยากให้แบบเองออกแก๊งหรืออะไรนะคืออยากให้มึงกลับมาแบบเป็นคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย สนใจแก๊งมากกว่านี้ ที่น้องๆมาเล่นอยู่อ่ะอ่ะอย่างน้อยไม่มีพี่มีไอ้เขือไอ้เขือก็มามีเองมาเองก็มาบางทีไอ้เขือมันก็ไม่มึงก็ไม่มาเหมือนกันนะสายเว็บ อ่ะพี่ก็บอกเขือไปแล้วหลังโกถูกไหม
เฮ้ยกูเป็นสายแบบไอ้เหี้ย ใช่ครับใช่
มันก็ต้องมาทุกวัน บอกคำเดียวกันเลยเหมือนหมึกเลย เนี่ยหลังจาก airdrop เราไปทำอะไรอ่ะ
ลูกไหนลูกเนี้ยเหรอพี่ไอ้ดอกเมื่อกี้นะ
ตอบพี่หน่อย ใช่
ออกเมืองไปนั่งดูรถไอ้เนี่ยพี่
ชิวเนาะ
รถรถใหม่อ่ะ
อืม
โอ้กูโดนเนี่ยกูพูดอะไรกูก็โดนตอนเนี้ยโอ้กูแล้วกูโดนพี่ชายเลิฟกูด้วยโอ้กูงอมว่ะ
พี่ถามมันทำแบบนี้แล้วคนในแก๊งมันยังยังจะจะจะเคารพเองอยู่ไหมพี่พี่พี่ถามหน่อย
ครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆพี่ตอนนี้ผมก็พูดพูดจากใจนะจริงๆว่าตอนเนี้ยมันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะ นั่นแหละแต่เรื่องนั้นผมจัดการตัวเองได้พี่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ไม่ได้อยากให้พี่มาไอ้นี่ตรงนี้หรอก
เริ่มเริ่มต้นคือเรื่องเนี้ยมันมันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือมึงแบบเปลี่ยนไปจริงๆเว้ยน้อง อันนี้พี่จะบอกเลยคือมันมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะ ที่แบบมึงแบบ เออกูไม่อยากแพ้มันว่ะกูแบบ ยอมมันไม่ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย เหมือน feel ตรงนั้นมึงหายไปแล้วแบบ เป็นคนละคนเลยอะตั้งแต่มีเรื่องคำว่าแฟนเข้ามา อันนี้กูไม่อยากเอามารวมนะอันนั้นมันเรื่องส่วนตัวเราพี่พูดถูกไหมแต่เราก็ต้องเหมือนเดิมด้วยดิแก๊งอะ
มันไม่มีซ้อมให้เล่นไงพี่มันผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆตอนเนี้ยไม่รู้จะพูดไงพูดซ้ำไปซ้ำมาแล้วเนี่ยแต่จริงๆนะมันก็มีแค่นี้แหละผมไม่มีอะไรพี่
ใช่เหรอมันไม่มีจริงๆเหรอ
อืมก็ปกติเรามีซ้อมมาทุกวันไงผมก็มันจะเอาเอาเวลาไปไหนไปเหม่อถูกปะล่ะมันก็ ทำนู่นทำไอ้ดอปเสร็จเลยปุ๊บก็ไปซ้อมซ้อมเสร็จกลับมานั่งเล่นแป๊บหนึ่งไอ้ดอปเสร็จปุ๊บนอน ก็วน loop อยู่ทางนี้แหละ ตอนนี้มันฟาร์มไงผมจกแคปไหมผมก็จกนะแคปผมมีส่งไหมผมก็มีส่งทุกวันมีเป็นร้อยเม็ดเลยแต่ก็ยังนั่งจกอยู่ หาอะไรทำในเมือง พี่อยากให้ผมทำยังไงอะพี่
ก็ไม่ต้องทำยังไงครับแค่แบบว่าเหมือนเหมือนเดิมพอทำตัวเหมือนเดิม กลับมาแล้วก็มาเล่นทุกวันเหมือนเดิมสนใจให้แก๊งมันมากกว่านี้อย่าพูดว่าไม่มีอะไรเลยมันมีอะไรหลายอย่างเลย ถ้ามึงเจาะลึกจริงๆอ่ะขนาดอ่ะถามอ่ะพี่ stream ใช่ไหมอันนี้มันเป็นงานถูกไหม
ครับ
พี่หลังลง stream บางทีพี่ก็มาหาเล่นอยู่กับน้องคุยกับน้อง อะไรบ้างอยู่กับอาสามันก็อ่ะเหมือนเองก็มีแฟนถูกไหมเองก็มีแฟนเองก็อยู่กับแฟนไปพอน้องเรียกหรือไปช่วยอะไรเงี้ยก็ให้เดินเข้ามาเล่นบ้างอ่ะ ดีกว่าแบบพอเลิก stream ไปปุ๊บกูก็ป้ายของกูอะไรอย่างเงี้ย มากูก็อยากไหนมาก็มา
โอ้ยอะ
มาปุ๊บกูมาเหม่อ แล้ว มึงเปลี่ยนไปตั้งแต่แบบ คำพูดตรงๆนะเว้ยมึงมึงเองมีแฟนแล้วแบบ มันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ หน้ากับหลังมันเหมือนมันไม่เหมือนกันเลยอะไม่ใช่หมึกคนเดิมอะ ที่แบบ ก็หายในความชัยชนะแบบกูต้องมีของกูต้องแบบ พาน้องไปซ้อมแล้วก็แบบ
ให้ผมพาไปซ้อมเหมือนเดิมสิพี่ผมได้มีอะไรทำ
ซ้อมอะไรซ้อมสิบสิบเหรอ
โอ้สิบสิบซ้อมทำไมอ่ะเอาเอาสี่สิบดี
ตอบพี่คิดอย่าง อ้าวเมื่อกี้พี่ถามน้องน้องบอกว่าไปซ้อมสิบสิบ
อ๋ออันนั้นไปเล่นกันเองเฉยๆพี่ไอตี้สองมันมันอยากไปฝึกกันผมเข้าใจพี่ว่าพี่พี่หวังดีผมเข้าใจครับดีแล้วดีแล้วที่พี่มาพูดกับผมอะ แต่แค่ตอนนี้แค่มันรู้สึก แบบที่พูดจริงๆแต่แบบถามว่าอยากออกไหมอยากอะไรไหมไม่ไม่ได้อยากไปไหนหรอก
มันมันไม่จริงๆครับมันมันมันเรื่องจริงเลยครับน้องชาย
อืมก็นั่นแหละก็นั่นแหละเข้าใจพี่ใครเอาแกไปไปฝึกกับสำนัก เจ เค มาวะคุยแม่งกลายเป็นปีศาจเฉยเลยจ้ะ
จริงไหมมึงมึงพี่ไม่ติดเลยเว้ยมึงเล่นอะไรได้มึงไปเล่นหาอะไรเล่นได้หมดเลยแต่แบบ สนใจแก๊งนิดนึง แบบไม่เหม่อได้ไหมเหม่อได้แหละ สองสามนาทีอะแล้วกลับมาทำของตัวเองอะ แต่เมื่อวานเนี่ยมึงเล่นเหม่อแบบกูไปเรเบลประมาณหนึ่งนาทีสองนาที ทั้งให้คนไปซื้อผ้าข้างนอกให้อะไรให้กลับมายังเหมือนเดิมอยู่เลย ยืนเหม่อ ตอนแรกยืนอีกตรงนึงอีกตรงนึงก็ยืนอีกตรงนึงอีกอยู่หน้าตู้อีกเหม่อ
ไม่พี่อันนั้นผมโดนโดนลากไปพี่จริงๆผมยืนอยู่ข้างไอ้บัสแล้วผมออกไปออกไปทำกับข้าวกลับมาตังหายด้วย
แล้วบอกเพื่อนว่าอะไรเพื่อนก็เรียกตลอดมึกมึกมึกตั้งแต่เจ็ดเอ้ยแคปเจ็ดร้อยเมตรอะ อย่างละเจ็ดร้อยแปดร้อยอะ เรียกมึกตลอดอะอืมกูก็เลยคิดว่าเออเว้ยมึงแบบ เป็นอะไรหรือเปล่าวะ ถ้าคนมันไม่สังเกตอะเรื่องเรื่องของน้องจริงมันไม่รู้หรอกว่าน้องเป็นอะไร
เข้าเข้าใจครับพี่
เออพี่ก็พยายามดูทุกทุกคนอะน้องในแก๊งว่าแบบว่าแบบว่ามึง เป็นอะไรหรือเปล่ามึงต้องการอะไรหรือเปล่ามึงไม่ชอบตรงไหนมึงมึงติดใจอะไรตรงไหนยังไงไหม
ใครพิมพ์ปีศาจโคราชวะแต่จริงหมึกเท่ากับสายฟ้าสองเอ้า อะไรครับนี่
คิดว่าจะทำตัวใหม่ได้ไหม
ก็หลังจากที่มันเนี่ยเราส่งกันหนักๆเสร็จอะได้อยู่พี่
ไม่เอาตัวใหม่ดีกว่า เอาตัวเอาตัวเก่าอะเอาหมึกคนเดิมกลับมาได้ไหม ไม่เข้าใจมันส่งของมันอะไร มันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยกันทุกคนแต่ก็อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมรู้ในช่วงส่งของอ่ะ ก็เหนื่อยกันทุกคนอ่ะ
ได้ครับพี่ ก็นั่นแหละหลังจากส่งของเสร็จกลับมาเล่นอะไรกันเหมือนเดิมอะผมก็ผมก็สนุกเหมือนเดิมพี่แต่คือช่วงเนี้ยก็
เออมันเป็นแก๊งมันก็ต้องส่งของอยู่แล้ว
ก็ทำของส่งอะผมก็เข้าใจก็ก็เข้าใจแค่ว่าทำของส่งทำของส่งเฉยๆอะพี่ต๊อด แต่ได้ได้ได้พี่ถ้าพี่ขอมาผมปรับตัวให้ได้ครับ
ใช่ไม่ใช่รับปากไปปุ๊บอ่ะโอเควันสองวันทำวันที่สาม <laughs> ไอตอนลืมแล้วไปดีกว่า เนาะ มันมันมันพีคตั้งแต่เราแบบไปแบบไปนานอ่ะเออพี่เข้าใจว่าเองไม่เคยหยุดถูกไหมแล้วหยุดทีนานๆทีแบบเองจะหยุดยาวเนี่ยอันนี้พี่ไม่พี่ไม่ได้ว่าอะไร อ่ะเองก็ตอบแทนด้วยการเสียค่าปรับมากกว่าคนอื่น สองเท่าถูกไหม
ครับ
ทำตามจริงเท่าหนึ่งมันก็สิบ
หมึกต้องทำตัวใหม่นะครับ
สองเท่าก็ยี่สิบ
ตัวเก่ารั่วแล้วดูดไม่ขึ้น
อืมเองก็จ่ายมาเพราะว่าเอง อยากเล่นอยู่กับแก๊งต่อ อันนั้นพี่ก็ไม่ติด
ได้พี่ก็เอาเอาเป็นว่าต่อหลังจากที่เราส่งอะไรกันหนักๆเสร็จอะพี่ต๊อดผมก็น่าจะน่าจะแบบ
ไม่รู้ว่าเจ็ด
ถ้ามันมีอะไรทำตลอดนะถ้าแบบว่าเรามีเรามีไปซ้อมเราเล่น airdrop เราขายยาอะไรเงี้ยผมก็เหมือนเดิมเพราะนี้มัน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 ส่งของไงพี่ต๊อดถูกปะล่ะ
อ๋ออย่า ถ้าถ้าไม่ซ้อมไม่ถ้าไม่ซ้อมก็ขายยาถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าใช่หมายถึงว่าจะอธิบายไงดีวะ
อ่าสมมุติตอนเนี้ยในเฟสส่งของเนี่ย
ครับ
พี่ถามหน่อยไอเดือนเนี้ยถ้ายังไม่ได้ซ้อมอ่ะอ่ะตัดเรื่องซ้อมไป ทำอะไรในเมืองขายยาถูกไหมถ้าขายยาพี่มียาให้เป็นร้อยเลย
เออเอามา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 ให้ผมขายมา ทางนั้นอะได้โยนมาโยนมาให้ผมขายมาเพราะว่าผมก็
อืม ได้ได้ได้แคปซีมันมี
ผมผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆพี่ต๊อดคือ
เดี๋ยวพี่หาให้อะไรให้เราทำเอง
เนี่ยผมไปจกเออผมไปจกแคปจกปูนจกอะไรเงี้ยตำรวจมันไม่ไล่อ่ะเออเอายามาให้ผมขายมาเดี๋ยวผมขายเอง
ได้มันจะได้มีอะไรทำด้วยได้ได้ครับแต่พี่จัดการให้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เอามาให้
แต่ผมก็มีอยู่แคป C แคปแคป C กับ D ใช่ไหมทำยาเดี๋ยวเดี๋ยวทำมาเองด้วยจะได้มีเงินเข้าตัวเองด้วยแต่พี่ต้องไปคุยกับจ่ามะนาวหน่อยนะว่าให้เขาไล่หน่อยแคปปูนอะไรพวกเนี้ย ผมจะสนุกมากถ้าตำรวจมาไล่อ่ะผมก็ชอบเล่นหนีตำรวจอะไรเงี้ยคือมันไปจกเฉยๆแล้วมันไม่มีอะไรมันก็เหมือนทำงานขาวอ่ะพี่แต่ขอบคุณมากครับที่มาเตือนสติพี่ขอบคุณมากครับ
นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละที่พี่พี่อยากบอก
ได้ครับพี่ได้ได้ได้
อันนี้คือมัน แล้วมึงอยากมีอะไรทำไหมตอนเนี้ย
จะให้ผมทำอะไรพี่
ไม่ไม่ต้องถามหรอกพี่อยากถามว่ามึงอยากมีอะไรทำไหมจะได้มีอยู่ในเมือง
<laughs> พี่พี่จะพาพี่จะพาผมไปไหนถ้าแบบไป
ไม่ได้พาไปอยากมีอะไรทำไหมล่ะจะได้มีอะไรทำ
อะไรอ่ะไม่เอาพูดมาก่อนว่าอะไรมี quest ให้เหรอ
เอาถามถามว่าทำได้หรือไม่ได้มันจะได้มีอะไรทำไง
เอา <laughs> ก็ต้องรู้ก่อนทำอะไรถ้าพี่ผมไปจีบสาวอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไป
ไม่บอก ไม่มี
เอาไปดิปาไปปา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 ทำอะไรพี่
มึงได้ทำแน่นอน ไม่ทำไหมสรุปจะอยากทำอยู่ไหม
อยากทำอยากทำทำอะไรพี่
อ่าเพื่อนส่งแค่วันเท่าไหร่วันละสิบใช่ไหมคูณวันละ
ไม่เอาไม่เอาพี่พี่ใหญ่ผมส่งมากคนอื่นนะมันมันหาไม่ได้พี่ไม่เอาไม่เอาถ้าไงไม่เอา
ไม่ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ครับก็
ตำรวจมันไม่ไล่อะตำรวจไม่ไล่ไม่เอาไม่เอาพี่ขอร้องขอร้องขอร้องมันเหมือนทำงานข่าวเลยไม่ดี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 ตำรวจมันไม่ไล่พี่ผมผมไม่มีไฟในการทำ
เอ้าก็ไม่ดีเหรอทำไมจะทำไม่ได้อ่ะ มันจะให้มีอะไรทำไงน้อง
ไม่เอาไม่เอา
คน คนอื่นเขาก็แบบ
ตายดิ
เอ้ามันตำรวจมันไม่ไล่มันไม่ดีเหรอ
มันมันออกมันออกมันออกยากมันไม่ดีพี่
ออกยากยังไงก็ไปหาแลกดีนี่นี่ไงแก๊งเราก็มีที่มาจากเทียเนี่ยมีคนละสองพันเนี่ยมีอย่างละสองพันเองก็ไปแลกดิเขารับแลก
ตำรวจไล่มันสนุก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันมีแต่แคป A ไอ้เนี่ยเนี่ยไม่มีแคป B เอางี้พี่แค่เอายามาให้ผมเดี๋ยวผมขายเองยาเอายามาดีกว่า
ขนาดนี้มึงยังทำให้ไม่ได้เลยยังไปขายยา
มันมีมันมีแคปอะมันมีอยู่กับตัวแต่คือมันไม่สนุกเพราะตำรวจไม่ไล่พี่ เอายามาเอายามาเดี๋ยวผมทำเอง ยามาให้ผมขาย ใช่เหรอพี่เป็นพันเลยเหรอผมสังเกตได้อ่ะพี่ทอด มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ป้าไม่ได้ไม่สบายใช่ไหม
อะไรนะ
ป้าไม่ใช่ไม่สบายใช่ไหม
อะไรไม่สบายปกติ
เอาก็เห็นโทรหาไปตอนอยู่ในห้องน้ำป้าเห็นถอนหายใจเหมือนเหนื่อยอ่ะ
หายใจเหมือนเหนื่อยไม่ไม่เหนื่อยนะลูก
อ๋อ เห็นถอนหายใจแรงหายใจแรงไงตอนอยู่ในห้องน้ำ
กูจะไม่อยากรับโทรศัพท์ด้วยซ้ำไอ้พัด
ก็เขาให้ตาม
เออก็รู้
นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอายาให้มีประมาณนั้นแหละน้อง
กี่ขวดพี่
กลับมาเป็นคนเดิม
กี่ขวด
แล้วไหนไม่มีอะไรทำจะถามทำไม
ก็ก็รู้แต่พันขวดก็ต้องใช้เวลานะ
ได้เดี๋ยวพี่กะระยะให้มันจะได้มีทำทุกวันนะให้มัน balance กันทุกวันนะ
การระยะ <laughs> โอเคโอเคโอเคพี่
สวยอย่างนี้แหละป้าจะได้มีอะไรทำเนาะ
อื่นเขาไปจกแคปใช่บางทีมันก็ออกไม่ออก เอ บี บ้างเขาก็ยังมีความสามารถแบบไปหาแลกกับคนนู้นคนนี้มาได้เลย รอบตัวเขาก็มี แบบแลกกับใครได้บ้างคนไหนรับแลกเงี้ย
เว้ย stream กูต่อยไปก็นั่งขายยาขายยาขายยาอย่างเดียวอะสิบขวดหนึ่งวันพันขวดร้อยวัน บ้าตอนแบบขายโหดๆมันก็มี
จนกว่าพี่มึงจะทำให้เห็นนะว่าแบบมึงมึงแบบมาทุกวัน เช็คชื่อไม่เหม่อ stream ทุกวันแล้วก็แบบทำอะไรแทนพี่ได้อะ
ก็มันอยู่ถึงแค่เดือนนี้ใช่ไหมพี่ต๊อดไอ้ส่งหนักๆเนี่ยแค่เดือนนี้เดือนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่
มันมันไม่มันถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักอะแต่ทำกูก็งงว่าแก๊งอื่นทำไมเขาก็ยังส่งแบบเป็นชีวิตประจำวันวะ ส่งเท่าเราเลยนะ แต่แค่ไม่มีแคปแต่เขาเอาเป็นอะไรรู้ป่ะ เขาเอาเป็นไอ้ชาโค บางทีก็เป็นไข่มุก
อ๋อ
แต่ส่งมาแล้วสองแสนอันนั้นหนักกว่าไหม เหมือนก็น่าจะรู้ถูกไหมล่ะเรื่องเนี้ย
ดูดูพี่
เขาส่งเขาส่งเป็นไข่มุกเขาส่งเป็นชาโค เขายังส่งได้เลยแล้วเขาไปส่งเป็นชีวิตประจำวันด้วย แต่ของเราแค่สิบเมตรจบในเมือง บอกหนักกันพี่ก็ อืม นั่นแหละกลับมาเป็นคนเดิมน้อง แล้วก็เนี่ยอย่างไม่มีอะไรทำ พี่ก็มองได้ชัดแล้วว่าตี้สองอ่ะมันไม่แข็ง จัดให้พี่หน่อยได้ไหมเลือก เลือกคนสักสิบคนแล้วก็เซตไว้เลยว่าคือบ้านนั้นก็คือบ้านนั้นมึงต้องมาบ้านหนึ่งมีตัวสำรองด้วยสักสองคนเอาไว้สับเปลี่ยน สำหรับคนไม่มา
ได้หมายถึงว่าจะจะให้ผมจัดตี้สองให้ใหม่เหรอ หรือว่ายังไงพี่
ใช่ครับตี้หนึ่งกับตี้สองเพิ่มตัวสำรองมาด้วย
อ่าโอเค
สักคนหนึ่ง
แล้วแล้วใครเป็นคนใครเป็นคนคุมตี้สองพี่ตอนเนี้ย
ไอ้ไซ
ไอ้ไซใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมไปคุยมันให้แต่ตี้ตี้หนึ่งของผมมีมีประจำทุกวันอยู่แล้ว
อืม ใช่เพราะว่า เอาเอาเอาสำรองไว้สักคนหนึ่ง เวลาคนไหนขาดปุ๊บ มึงจะเอาที่มึงจะได้เอานี้มาแทนคนคนคนเนี้ยคนสำรองเนี่ยไม่ใช่แบบของมึงขาดสองปุ๊บ เฮ้ยตีสองมามามึงเอานี่มาดิมามาอยู่กับกูดิสองคนเนี้ยจากเล่นเข้าใจกันไอ้ไอ้ตีสองเคยเล่นเข้าใจกันรู้มือกันมันไปอยู่ตีหนึ่งกับมึงมันก็ไม่รู้ว่ามันควรทำยังไงมันก็เล่นอย่างเดียวถูกปะ
ถูกถูกถูกพี่
ก็มึงเรียกมันไปมันก็ไปเล่นเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะตีแรกอ่ะ เลือกเลือกมาแล้วก็ fix ไปเลยว่าเนี่ยคือตีหนึ่ง ถ้าคนขาด ก็สำรองสักหนึ่งคนก็เอามาแทน ก็ตัวสำรองมา ก็จัดตีสองตีสองคือไอ้ไซพี่ว่าไซอ่ะมันอาจจะเลือกคนอ่ะมันมันก็เลือกได้แหละแต่ว่ามันไม่มีแววแบบ อยากให้เองรู้ว่าว่าคนไหนแบบว่าสามารถเล่นได้บ้างเองก็เลือกมาจัดไปเลยพี่เพราะว่าพี่มอบหมายงานตรงนี้ให้ให้เองจัดคน ถูกไหม
โอเคพี่
เพราะว่าตีสามอ่ะตีสามมาเล่นไม่ได้อยู่แล้วปืนไม่พอ
ไอ้เหี้ยร่างนี้น่ากลัวจริงคนดูกูพูดจริง
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
มันไปซ้อมมันใช่ไหมตอนเนี้ยบัสพวกใส่อะ
น่าจะใช่
กลับเออเดี๋ยวกลับมาให้ไอ้นี่มัน คุยกับมัน
อืมหลังเรียกหลังรีก็เรียกมาเลยเรียกมาเพราะมันใช้เวลาคุยกันนะมันต้องใช้เวลาคุยกันไม่ไม่ใช่แบบว่าพอจะถึงปุ๊บเฮ้ยตีสองกูจัดไอ้นี่หุ่นไอ้นี่ไอ้นั่นโอ้โหแบบ ปะปะปะเซ็ตของเลย ได้แล้วสิบคนไปก็แพ้เขาดิเชื่อพี่เหอะทุกแก๊งมันก็มันมานั่งคุยกันก่อนอะ ว่าคนไหนแบบตีไหน อ่ะยกตัวอย่างตี้ตะหม่ำตี้ตี้บีโบสอะไรอย่างเงี้ย ตี้พี่เกตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลือกมาแล้วก็ตี้ประจำเขา อืม แต่ของเราอ่ะก็ก็แค่เพิ่มสำรองมาเพิ่มหนึ่งไง สมมุติว่าหมึกไม่อยู่ อ่ะไอตัวสำรองนั้นได้ได้เฉิด ก็คือรู้มือกันอ่ะว่าควรเล่นยังไงอ่ะตีแรกตีสองอ่ะรู้มือควรเล่นยังไงไม่ใช่ขาดแล้วไปเอาเอาตัวจากตีสองมานะ เหมือนรอบนั้นนะแบบแบบว่าเอ้ยตีตีหนึ่งแม่งขาดสองว่ะ ไปไปตามตีสองมาดิเอามาสองคนตัวมีปืนอ่ะ อ่ะตีสองอ่ะไม่ได้เล่นละ เพราะตัวปืนหายไปสอง ถูกไหม
อืมพี่
อืมเอาเวลาตรงเนี้ยมานั่งคุย
ได้แหละไอ้อันเนี้ยมันมัน
ในแก๊ง
มันคือการวัดปืนจริงๆนะต้องให้น้องเอาไปฝึกเล่นปืนกัน พวกเกาะพวกอะไรอะไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลยปืนยิงชนะเข้าไปซ้ำจบเลย
เข้าใจพี่เข้าใจตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับไอ้ไซให้
ปืนเรามันก็มีเกินครึ่งปืนปืนมันก็มีเกินครึ่งแก๊งอยู่ตอนเนี้ย ประมาณเกือบยี่สิบได้อยู่ ลองนับดูได้เลย
อืมที่ผมเล่นอะผมเจอไรลักอะที่เจอตี้หลักเขาอะปืนสี่มีแค่ไม่กี่คนเองที่เหลือปืนสาม เอ็ม เค ทู อะยิงสู้ได้หมดละ
นั่นแหละก็ลองถามแล้วก็จัดการเอาแค่ตีหนึ่งกับตีสองพอ ส่วนตีสามตีสี่อ่ะพี่จะให้มันไปดัน ไปดันนั่นคืออะไรอ่ะดันปืนอ่ะ ถ้าคนไหนมีปืนพี่ก็จะมาช่วยจัดเออว่าคนนี้มีปืนเอาไม่ต้องช่วยจัดหรอกมาบอกเราก็ได้ ว่าคนนี้มีปืนแล้วนะ ช่วยจัดตีสามให้หน่อยค่อยๆไป เล่นวันละสามตีพอไม่ต้องถึงสี่หรอก ถูกไหม เพราะสล็อตมีสี่สิบก็ให้ สำรองสักคนละสองก็ได้คนละหนึ่งคนละสองก็พอตอนนี้เอาแค่สำรองคนละคนพอกันขาดไว้เพราะว่าตี้ที่สามอ่ะเหมือนพี่ไปกับพี่ฤทธิ์ล่าสุดน่ะ พี่อยู่ตี้สามนะปืนพี่มีสามกระบอกมีพี่พี่มีพี่ฤทธิ์และใครอีกคนนึงไม่รู้ปืนสาม นอกนั้นมีดไม้หมดเลยพวกไอ้จอยพวกใครไม่รู้อะมีดไม้หมดเลยแล้วไปเป็นตี้สุดท้ายด้วยต้องเจอกับไรลักษณ์ก่อนพี่ไม่เล่นเลยเพราะว่า เราเช้าเขาเราไม่ได้ไปถึงก่อนอันนั้นเราเสียเปรียบสองต่อชนะมาก็ต้องไปวัดกับไรลักษณ์อีกเอ้ยชนะมาก็ไปวัดกับไดมอนเฮดอีก
อืม
อืม แพ้มาก็เสียของมันมันมันไม่รู้อะมันไม่คุ้มอะประมาณนั้นเองมีประมาณนั้นแหละ
บัตรงั้นตี้หนึ่งเรา หาเพิ่มมาเลยสองคนเอาตัวปืนอะ แม่งจะไปทับกับตี้สองปะวะตี้สามมันมีปืนกันบ้างปะ ใครที่เล่นตี้สามบ้างเอาเฮ้ยไอ้รถบัส
ผมเล่นที่สามครับแต่ว่า
ตี้สามมีปืนไหมไอ้ลูกเล็ก
ได้
ที่สามมันไม่ใช่ที่หลักอะพี่ เรียกว่าอะไรมัน
ตี้หลอยเหรอ
พี่ตี้สอง
ใช่ครับเป็นที่หลอยอะที่สามอะ
อ๋อพี่เปาอยู่ตี้สอง
ใช่
ต้องรอไอ้ไซมาวะจะคุยได้อะ หวยรถลบ อ้าวทำไมคันนี้ทำไมรถกูไม่ลบอ่ะ
ทำหมดไปพาวได้ไหม
นั่นแหละคนดูก็ตามมาแหละผมก็บอกบอกแกตรงๆไปแล้วว่าถ้าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงฟาร์มอะ ผมเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะจริงๆ ตอนตอนถ้าเป็นที่เก่าอะถ้าเป็นช่วงฟาร์มฟาร์มฟาร์มจริงๆผมก็ไม่ได้มา stream บ่อยๆนะเอาลงไปฟาร์มไอ้ยลงไปนี่ลูก แต่แล้วแต่ผมเข้าใจว่าบางคนมันไม่มันไม่รู้จักผมดีพอ คนดูบางคนผมก็ไม่ไม่สนใจอะ <laughs> พูดผิดลงไปฟาร์ม แต่ผมก็จะพูดกับแกให้เข้าใจแหละว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วง phase ฟาร์มอะผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะเพราะผมเป็นคนที่ไม่ฟาร์มอะ ยิ่งทำงานดำแล้วตำรวจไม่ไล่ยิ่งไปใหญ่เลยแม่งไม่ต่างเหี้ยทำงานขาวเลย